สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพูดเรื่องนะครับทฤษฎีอวตารนะครับ จะไปไวๆเลยนะครับ เพราะว่า เทปนี้แก้สามรอบแล้วนะครับ ศาสนาที่มีทฤษฎีอวตารก็คือ ศาสนาคริสต์นะครับ กับศาสนาฮินดูนะครับ ก็มาเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ ในเรื่องของศาสนาคริสต์นะครับ ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นภาคต่อของ ศาสนายูดายนะครับ หรือศาสนายิวนะ ในสมัยโบราณเนี่ย ช่วงเริ่มต้นศาสนานะครับ ก่อนที่จะมี คาทอลิกนะครับ ก็มี การ สร้างนะครับ โบสถ์ขึ้นมาหมายถึงว่าเผยแพร่ศาสนาขึ้นมาต่างคนต่างเผยแพร่นะครับและทฤษฎีของ พระเจ้านะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าคราวนี้จริงๆแล้วมี หลายองค์ ความรู้นะครับ หมายถึงว่า ศาสนาคริสต์เนี่ย ในยุคแรกๆเนี่ยจะมี ความเข้าใจที่ว่าพระเยซูเนี่ย เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ บุคคลศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้านะครับ เจิมนะครับ ทรงเจิมนะ คราวนี้ก็คือ พอ ไป นานๆเข้าก็ เกิด สำนักต่างๆขึ้นมานะครับ ก็จะมี ทั้งหมดเนี่ยจริงๆเนี่ย เท่าที่แบ่งกันไว้ในหกสำนักนะครับ แต่ผมจะพูดแค่สองนะ เพราะว่า มันมัน เวลานะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้พูดเรื่องนี้โดยตรงนะ เอาเป็นอันว่าถ้าท่านใดที่ รับถือศาสนาคริสต์นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะครับ เรื่องนี้นอกจากคนที่เรียน ศาสนศาสตร์เทววิทยาต่างๆนะครับ โดยตรงนะถึงจะเข้ามาเรียนรู้นะครับ แต่ว่ายุคนี้เนาะมัน จะหาอ่านเนี่ยมันได้หมดแล้วนะครับ แค่มี keyword มีข้อมูลนะ แต่ว่าบางอย่างก็ต้องภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือเอาอย่างนี้ก่อนนะครับ ศาสนาคริสต์เนี่ยจะมีลักษณะ two in one กับ three in one two in one คืออะไร two in one คือ บุคคลนะครับ แล้วก็ มนุษย์กับพระเจ้านะ มนุษย์กับพระเจ้าก็คือ พระเยซูนะครับกับยะเวห์นะครับ ก็คือ โดยความเชื่อโดยรวมก็คือพระเยซูเนี่ยได้รับการเจิมนะครับ คือได้รับการ เจิมจากพระเจ้าแล้วก็เกิดความศักดิ์สิทธิ์บุคคลศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะครับ แต่ว่าโดยความเชื่อเนี่ยนะครับ ศาสนาคริสต์ยุคแรกเนี่ยต่างคนต่างตีความกันไปไม่เหมือนกันนะครับ อ่า พวกหนึ่งก็ตีความว่าพระเยซูยังเป็นมนุษย์อยู่นะครับ พวกหนึ่งก็ตีความว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้ามาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ พวกหนึ่งก็คือ อ่าเป็นทั้งมนุษย์เป็นทั้งพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิด เหมือน ความสับสนนะครับว่าตกลงสถานะเป็นยังไงกันแน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยกษัตริย์คอนสแตนตินเนี่ยก็คือ ผู้ที่มีอำนาจในสมัยนั้นนะครับ ก็นำนักบวชมารวมกันนะครับ ในสังคายนาไนเซียนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะคือครั้งที่หนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็มีการรวบรวมว่าอันไหนเป็นคำสอนผิดนะฮะอันไหนเป็นคำสอนที่ถูกนะครับ ก็จะแบ่งเป็น คาทอลิกก็คือถือว่าถูกเลยนะครับ ก็คือ มีการผลิต เขาเรียกอะไรคำสอนขึ้นมาว่ามีตรีเอกานุภาพนะครับ มี ตรีเอกภาพนะแล้วแต่โปรเตสแตนต์ก็จะเรียก ตรีเอกา นุภาพนะครับ ถ้าคาทอลิกก็จะเรียกว่าพระตรีเอกภาพนะครับ แล้วแต่นะแต่ภาษาอังกฤษคือ Trinity นะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะในเรื่องของพระเยซูเนี่ยมีการตีความศาสนาคริสต์อีกแบบหนึ่งแล้วก็เผยแพร่นะครับ อันนี้เป็นศาสนาคริสต์ยุคก่อนที่จะมีคาทอลิกซะอีกนะครับ ผมจะพูดแค่สองอย่างนะก็คือว่า มี Arianism นะครับ หรือ Arius นะครับ ก็จะมีชาร์ตตัวนี้บอกเอาไว้นะครับ เอเรียนเนี่ยก็คือเชื่อว่า ศาสนาคริสต์เนี่ยคือ พระเยซูเนี่ย ไม่ใช่พระเจ้านะครับ แต่ว่ามี ได้รับการเจิมนะครับ ให้เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์นะหรือมีพลังของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในตัว ลักษณะแบบนั้น นะครับ คือคือได้ได้รับ ได้รับ คล้ายๆว่าได้รับเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเป็น ผู้แทนนะครับ คือ มี ความแบบ ครึ่งครึ่งนะครับ เป็นมนุษย์ ครึ่งหนึ่ง นะครับ เป็น พระเจ้าครึ่งหนึ่งคือ คือเป็นเป็นพลังของพระเจ้าครึ่งหนึ่งนะอะไรแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนเนสโตเรียนก็คือ พระเยซูเนี่ยมีสองจิตนะครับ มีสองจิตในในคนคนเดียว คือมี จิตใจของตัวเองที่เป็นจิตใจมนุษย์เนี่ย กับเป็น จิตใจของพระเจ้าเนี่ย มารวมกันเหมือนถ้าอธิบายก็คงเหมือนเข้าทรงลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ก็คือตามชาร์ตตัวนี้เนี่ยก็จะมีลัทธิอื่นนะครับอีกสี่แบบนะครับที่เชื่อไม่เหมือนกันนะถ้าลงไปลึกๆก็จะเห็นว่าเนี่ย จะมีการตีความเรื่องจิต เรื่องพระเจ้าอะไรเนี่ยต่างกันทำให้แบบ เข้าใจไม่เหมือนกันเป็นคนคนเดียวมีสองจิตนะเป็นคน เอ่อ สองคนนะอยู่ในร่างเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้เป็นอะไรกันแน่แต่ว่าพอถึงในยุคปัจจุบันนี้ก็คือ อ่าเป็นพระบิดาพระบุตรพระจิตมีสถานะเท่ากันนะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็คือเกิดเกิดทฤษฎี อวตารขึ้นมานะครับแต่ว่ามันมีความ ขัดแย้งกันนะครับเยอะมากในช่วงนั้นนะครับแต่ก็ พอถึงจักรพรรดิคอนสแตนตินก็คือปราบเรียบนะครับศาสนากลุ่มที่ เป็นศาสนาคริสต์ยุคแรกอะไรที่ตีความต่างกันแบบนี้นะ ยุคนี้ก็ แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับก็มี เศษเสี้ยวเล็กน้อยในประวัติศาสตร์นะครับ อ่าก็ไปหาเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้คือเริ่มต้นของทฤษฎีอวตาร หลังจากนั้นมาพอมาเป็นคาทอลิกนะครับมาเป็นออร์โธดอกซ์เป็นโปรเตสแตนต์ก็คือ ชาวคริสต์ก็คือจะเชื่อ แบบนี้ไปนะครับแบบ ที่เขียนไว้ในปัจจุบันเนี่ยนะอาจจะมี ต่างกันนิดหน่อยนะครับเรื่องของ พระแม่มารีอะไรต่างๆนะครับนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าโดยหลักก็คือเชื่อในตรีเอกานุภาพนะครับทั้งๆที่ไม่มีในไบเบิลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะ ย้อนกลับไปในคัมภีร์ก็จะไม่เห็นคำว่าตรีเอกภาพตรีเอกานุภาพจะไม่เห็นนะเพราะว่าเป็นทฤษฎีที่เกิดขึ้นในช่วงของความขัดแย้งของ การก่อตั้งศาสนาในช่วงแรกนะครับ ในช่วงสังคายนาไนเซียนะครับครั้งที่หนึ่งนะจะมีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะรายละเอียดผมจะไม่ลงนะครับเพราะวันนี้ผมพูดในเรื่องของทฤษฎีอวตารนะครับอ่า ก็คือสรุปก็คือว่า ศาสนาคริสต์เนี่ย พระ ยะเวนะครับอวตารมาเป็นพระเยซูนะครับแล้วก็มี พระจิตพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เป็นรูปนกพิราบเนี่ยนะก็จะมีทฤษฎีพวกนี้ ขึ้นมาขึ้นมาอะไรต่างๆนะครับ จนมาลงตัวเป็นศาสนาคริสต์ในยุคปัจจุบันแต่ก็แยกนิกายออกไปนะครับเยอะแยะมากมายนะ โดยกระแสหลักเขาก็จะถือว่าใครไม่เชื่อตรีเอกานุภาพก็คือผิดหมดแต่ว่าจริงๆยุคปัจจุบันเนี้ย ก็ยังมีกลุ่มที่ไม่เชื่อก็มีพวกยูนิทาเรียนนะครับ พวกมอร์มอนพยานพระยะโฮวาอะไรต่างๆนะที่เป็นกลุ่มย่อยแตกออกมานะก็ ใครที่เป็นคริสเตียนนะก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มได้นะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้กันหรอกนะ แม้แต่คริสเตียนที่เคร่งๆก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เลยนะคือไม่รู้ว่า แต่ดั้งเดิมเนี่ยศาสนาคริสต์ก่อนที่มันจะเป็นคริสต์ที่เรานับถือเนี่ยเป็นยังไงนะแม้แต่แคทอลิกบางคนก็ยังไม่รู้นะครับ อ่าคราวนี้มาศาสนาฮินดูนะเริ่มจากศาสนาฮินดูเริ่มจากที่สังกราจารย์เลย สังกราจารย์เป็นผู้รจนาคัมภีร์ปุราณะนะครับแล้วก็ ได้มีทฤษฎีอวตารขึ้นมาคือนารายณ์สิบปางนะ รู้กันดีนะครับว่าชาวพุทธส่วนหนึ่งก็ไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ว่าต้องรับรู้ไปก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ย องค์กรศาสนาบางทีมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนี้นะใครจะ สร้างระบบอะไรขึ้นมาก็ทำสังฆราจารย์ก็ จึงได้ นำ รวบรวมนะครับเทพนะครับหลายๆท้องถิ่นนะพระนารายณ์ รวม พระ พระรามนะครับพระกฤษณะพระพุทธเจ้านรสิงห์อะไรต่างๆนะครับ เป็นเทพประจำท้องถิ่นนะถ้าไปย้อนดูนะครับก็จะรู้ว่า พระรามเนี่ยจริงๆอยู่ทาง โซนภาคภาคกลางภาคใต้นะครับช่วงนั้นนะครับส่วนพระกฤษณะจะอยู่ ตะวันออกเฉียงเหนือนะ คนอีสาน <laughs> ตะวันออกเฉียงเหนือของ อินเดียนะครับแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็จะอยู่โซนแถวแถวเนปาลในช่วงนี้นะครับก็คือเหมือนศาสนาพระกฤษณะศาสนาหนึ่งศาสนาพระรามศาสนาหนึ่งศาสนาพุทธอีกศาสนาหนึ่งเนี่ย สังฆราจารย์ก็นำมารวมนะครับ ให้เป็นนารายณ์อวตารหมดเลยนะครับ ชาวพุทธบางคนก็ไม่พอใจนะครับ ก็เป็นวิธีการที่เขาต้องการที่จะรวบรวมนะครับพราหมณ์กับพุทธนะครับแล้วก็ศาสนาปลีกย่อยยิบย่อยให้มารวมกันเป็นฮินดูให้หมดนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นนะโดยที่ อธิบาย ไปด้วยว่า ทุกอย่างมาจากพระนารายณ์นะครับ มาจากวิษณุนะครับไวษณพก็จะเชื่อว่า พระวิษณุคือปรมัตถ์มันด้วยนะครับ ส่วนในอีกนิกายหนึ่งนะครับก็จะเชื่อว่าพระศิวะคือปรมัตถ์มันนะครับศิวะกับชีวะเนี่ยนะครับเป็นคำ ที่เขียนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยจะออกเสียงไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือถือว่า พระศิวะ อวตารมาเป็น สังฆราจารย์นะครับรจนาคัมภีร์ พระนารายณ์ อวตารเอ๊ะยังไงนะแล้วก็แตกไปสองนิกาย ก็ไม่รู้ยังไงนะครับก็เกิดความ แตกออกไปนะครับเป็นความเข้าใจที่ไม่เหมือนกันนะ อ่าก็คือ บุคลาธิฐานถือว่า พระนารายณ์เป็นใหญ่สุดหรือว่าจะถือพระ ศิวะเป็นใหญ่สุดนะครับก็ แล้วแต่จะเชื่อกันไปนะครับ โดยที่ แนวคิดพวกนี้มาจากสั่งสมกันมานานนะครับจาก เอ่อ เรื่องวรรณะนะครับ พระนารายณ์เนี่ย จะเป็น บุคลาธิฐานเป็นอุดมคตินะครับเป็น ฮีโร่นะครับของวรรณกษัตริย์นะครับคือสังเกตว่า นารายณ์อวตารเนี่ยทั้งสิบปางเนี่ยนะจะเป็นเจ้านะครับหรือไม่ก็เป็นนักรบทั้งหมดนะครับคำว่ากษัตริย์นี่หมายถึง ขัตติยะหมายถึงนักรบก็ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็น พระราชาเสมอไปนะครับ ก็สังเกตว่าองค์ดังๆอย่าง เอา นักรบดังๆอย่างพระรามนะครับ อย่างพระกฤษณะเนี่ยก็เอามาพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นวรรณกษัตริย์นะเพราะว่าเกิดมาด้วยวรรณกษัตริย์นะครับ อ่าก็คือเอาเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นรวบรวมเป็นนั้นแล้วก็ สังกราจารย์เองก็เป็น บุคคลนะครับที่เป็นอุดมคติต้นแบบนะครับของ วรรณะ พราหมณ์นะครับวรรณพราหมณ์ในที่นี้ก็คือพวกโยคีที่บำเพ็ญ สมาธิอะไรต่างๆนะครับ ใส่หนังเสือ แล้วก็ถอดเสื้อ แล้วก็อาจจะมี อยู่บนภูเขาอะไรแบบนี้ลักษณะนั้นก็จะเป็นบุคลาธิฐานนะครับ ก็เป็น เหมือนเป็นพวกพวกเดียวกันแต่คนละหมวดหมู่อะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะเป็นบุคลาธิฐานเป็นอุดมคติเป็นฮีโร่อะไรที่สร้างขึ้นมาว่าเนี่ย จะมากอบกู้ศาสนา พราหมณ์ให้ยิ่งใหญ่ครั้งโดยใช้ชื่อฮินดูอะไรทำนองอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นลักษณะความคิดแบบนี้นะ ก็คือ ให้รู้ว่าเนี่ย เป็นอวตารนะครับคือทฤษฎีอวตารเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อแบบนี้นะครับเพื่อความยิ่งใหญ่เพื่อ จะผลิต อะไรใหม่ๆขึ้นมาให้มันแบบฟื้นฟูของเดิมให้มันดู ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ทฤษฎีอวตารพวกนี้ก็ถูกนำมาใช้ในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับ คือใช้เป็น ตั้งชื่อกษัตริย์นะครับแม้แต่ในสมัยอยุธยาสุโขทัยนะครับก็ยังเห็นว่า เอาชื่อพระรามมาตั้งบ้างนะครับพระนารายณ์มาตั้งบ้างนะครับก็จะได้เห็นอยู่นะครับแม้แต่ใน รัตนโกสินทร์นะครับก็ ยังเอามาตั้งชื่อนะครับกษัตริย์นะครับ ก็ย้อนกลับไปนิดนึงนะมนุษย์เนี่ย ต้องการที่จะแบบ มีอำนาจมีพลังหรือว่า สร้างระบบศาสนาขึ้นมาโดยการ ใช้มนุษย์เนี่ยเป็นตัวแทน ของพระเจ้านะครับแบบนี้นะก็คือทำให้เกิดทฤษฎีอวตารนะครับต่างๆขึ้นมานะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะก็พอสมควรนะครับก็ สวัสดีครับ